สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน วันนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ รายนะครับยอดรวมที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เชียงรายวันนี้บวกเพิ่ม ห้าสิบสี่ รายครับ เอ ที เค ห้าร้อยยี่สิบสาม ยอดรวมที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แพร่วันนี้บวกเพิ่ม เจ็ดสิบหก ราย เอ ที เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยอดรวม สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ลำพูนวันนี้บวกเพิ่ม ห้า ราย เอ ที เค หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยอดรวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านนะคะ มีการรายงานยอดรวม เก้าสิบ แยกเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ ห้าสิบสี่ เอ ที เค สามสิบหก ค่ะ แม่ฮ่องสอนยอดรวม หนึ่งร้อยหกสิบสาม แยกเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ สิบสาม เอ ที เค หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ที่จังหวัดลำปางยอดรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แยกเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ สี่สิบสอง และแบบ เอ ที เค เก้าสิบสอง ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะ ยอดรวมรายงานเข้ามา หกสิบสี่ ราย แยกเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ สี่สิบแปด ราย และ เอ ที เค สิบหก รายด้วยกันค่ะ
ครับ